คุณผู้ฟังครับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับหลายๆคนก็คงจะมีหมุดหมายในการที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะครับในหลายจังหวัดหลายพื้นที่ และก็อีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่เรียกว่าเป็นจังหวัดสุดฮิตเลยทีเดียวนะครับที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะไปท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลปีใหม่ เนื่องจากว่าเป็นช่วงปลายปีพอดีอากาศกำลังดีและอากาศหนาวแบบนี้เนี่ยนะครับหลายคนก็คงนึกถึงเชียงใหม่ครับวันนี้ผมพาคุณผู้ฟังนะครับขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับไปติดตามดูกันนะครับว่าในส่วนของการจัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่จะมีขึ้นในช่วงระยะเวลาของการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับไปร่วมพูดคุยกันครับกับว่าที่ร้อยเอกสันติพงศ์บุริยเลิศนะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สันติพงศ์ครับผม
ครับผมก็อย่างที่บอกกล่าวไปนะครับว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นที่ที่หลายๆคนเนี่ยนะครับอยากจะไปท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของรายละเอียดต่างๆแล้วก็ภาพรวมในส่วนของการจัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับท่านครับ
ครับขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ฟังดังนี้นะครับสำหรับในเทศกาลขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันถึง สี่ วัน
ครับ
นะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นพื้นที่ที่รับความนิยมเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวแวะเวียนมาตลอดนะครับ มีกิจกรรมมากมาย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไฮซีซั่นแล้วก็ความที่จะต้องการมาสัมผัสความหนาวตามแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเคาน์ดาวน์นะครับ เทศกาลขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ
ครับ
กิจกรรมหลักของเชียงใหม่ก็จะมีในเรื่องของเชียงใหม่เคาน์ดาวน์ สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งเราก็มีกิจกรรมที่เตรียมรองรับอยู่สำหรับนักท่องเที่ยวสองกลุ่ม
อืม
คือกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทย
ครับ
นะครับ ซึ่งจะมาจากจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็จากภูมิภาคอื่นนะ ทางภาคกลางภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็นักเที่ยวต่างชาตินะครับซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นชาวเอเชีย
ครับผม
ซึ่งขึ้นมาเที่ยวที่เชียงใหม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ในภาพรวมก็คือมีการเตรียมงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด และวันที่หนึ่งตามพื้นที่ต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ในการรองรับเตรียมความพร้อมต่างๆที่รองรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการจราจร
อืม
และการให้เตรียมข้อมูลคำแนะนำต่างๆไว้ในพื้นที่ไว้เป็นที่รองรับให้นักท่องเที่ยวได้สบายใจในการมาเที่ยวปีใหม่และมาเข้าดาวที่เชียงใหม่นี้นะครับผม
ครับแล้วในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่มีขึ้นหรือว่าน่าสนใจที่อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวกันเนี่ยนะครับที่ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยมีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างครับท่านครับ
ครับโดยหลักเนื่องจากเชียงใหม่เป็นจังหวัดใหญ่นะครับเพราะนั้นจะมีทั้งภาครัฐและเอกชนจัดกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็คงสามารถหาข้อมูลตามความสนใจได้อยู่นะครับโดยเรามีการบริการการจัดการทั้งเครือข่ายภาครัฐเอกชนประชาชนนะฮะ
อืม ครับ
โดยภาครัฐเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่
ครับ อื
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงอำเภอต่างๆนะครับอุทยานแห่งชาติเนี่ย
ม ครับ
ก็จะมีกิจกรรมในคืนวันที่สามสิบเอ็ดและหนึ่ง
ครับ
ซึ่งจัดขึ้นในแทบทุกพื้นที่ในเชียงใหม่เลยนะครับ
อืมครับ
ส่วนภาคเอกชนก็จะมีการรวมตัวของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล
ครับ อืม
เชียงใหม่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต
ครับ
น้ำพุร้อนสันกำแพงห้างเมย่าหรือโครงการวันนิมานพวกนี้ก็เป็นจุด
อื ม
ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจในการมาร่วมกิจกรรมเข้าดาวนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของภาคประชาชนและชุมชน
ครับ
ก็จะเน้นเป็นเรื่องของการใช้ประเพณีวัฒนธรรมเข้ามาเป็นสื่อในการเข้าดาวเช่นการสวดมนต์ข้ามปีนะครับที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
อืม ครับ
วัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารวัดสวนดอกวัดเจ็ดยอด
ครับ
หรือในตามชุมชนท่องเที่ยวต่างๆเช่นแม่กำปองนะครับ
อืม กำลังฮิตเลยนะครับ <chuckles> ครับ
เป็นต้นนะครับผม
เห็นในคลิปเยอะ แม่กำปองนี่คนนิยมไปกันเยอะช่วงนี้นะครับท่านครับ
ครับใช่ครับ
และในส่วนของกิจกรรมเด่น ๆ บ้างล่ะครับ หรือว่าไฮไลต์ที่น่าสนใจเนี่ย มีอะไรที่อยากจะแนะนำบ้างครับท่านครับ
ครับก็ต้องขอแนะนำตามกลุ่มความสนใจของกลุ่มที่นักเที่ยวให้ความสนใจนะครับ
ครับ
จะมีสามส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนที่หนึ่งในเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งจะสามารถร่วมกิจกรรมได้ตามวัดต่างๆนะครับสำหรับวัดใหญ่ๆอย่างที่กล่าวไปแล้วอย่างเช่นวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
ครับ อืม
วัดเจดีย์หลวงวรวิหารวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารวัดสวนดอกวัดเจ็ดยอดเป็นต้นนั่นเป็นวัดสำคัญในเมืองเชียงใหม่ซึ่งมีงานสวดมนต์ข้ามปีทุกปี
อืม ครับ อันนี้คืออยู่ในเมืองเลยครับ
นะครับแล้วก็สำหรับในเรื่องของงานเฉลิมฉลองงานรื่นเริงก็จะมีการจุดพลุประดับไฟกิจกรรมชิงโชคแสดงคอนเสิร์ตหรือนับถอยหลังสู่ปีใหม่นะฮะเช่นบริเวณข่วงประตูท่าแพนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
พระบรมราชาอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสองพรรษาด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่อย่างนี้นะครับหรือห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆอย่างเช่นห้างเมย่าเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ
ครับ อืม ครับ
โครงการวันนิมานหรือว่าถ้าจะไปธรรมชาติก็กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นต้นนะครับ
อืม ครับ
ในในในส่วนของเรื่องงานเฉลิมฉลองงานรื่นเริงนะฮะ
ครับ
แล้วก็ในกลุ่มที่ต้องการสัมผัสความบรรยากาศความหนาวหรือการดูดาวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็จะเช่นตามอุทยานแห่งชาติในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่
อืม ครับ
ที่มีกิจกรรมอย่างนี้เป็นประจำอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะครับดอยหลวงเชียงดาวดอยอ่างขาง
อืม ครับ
อย่างที่บอกไปแล้วอย่างแม่กำปองเนี่ยก็ก็มีกิจกรรมเช่นเดียวกันหรือกลุ่มม่อนแจ่มต้นนะครับ
อืมครับ ก็
แล้วก็ที่สำคัญในช่วงเวลานี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ให้การสนับสนุนจัดกิจกรรมนะครับมนต์เสน่ห์เมืองเชียงใหม่ดอกไม้งาม
ครับ ครับ อืม
Charming เชียงใหม่ Flower Festival สองพันยี่สิบสามซึ่งเราจะเปิดงานในวันที่
ครับ
สิบหก ธันวาคมนะครับและจัดถึงวันที่ สอง มกราคม
ครับ
สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นะฮะตรงบริเวณลานกิจกรรมตรงข้ามสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษาบริเวณด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่
อืม ครับอืม
นะครับแต่ก็อาจจะต่อเนื่องอีกนิดนึงนะครับพอพ้นจากช่วงงานเข้าดาวไปแล้ว
ครับ
ก็จะสักประมาณเริ่มตั้งแต่วันที่สี่มกราคมจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมก็จะมีในเรื่องของงาน Charming เชียงใหม่ โอ ท็อป and Community Product Select นะครับ
ครับ
สองศูนย์สองสาม และและก็ในเรื่องของงานฤดูหนาวประจำปีของจังหวัดเชียงใหม่
อืม
ซึ่งจะจัดในพื้นที่เดียวกันนะครับคือบริเวณลานกิจกรรมตรงข้ามสวนเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
แปดสิบสอง พรรษาด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ก็มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องกันมาครับผม
อืม ครับ ก็ถือว่าน่าสนใจทุกๆกิจกรรมเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนถามถึงเรื่องมาตรการนะครับในการดูแลความปลอดภัยต่างๆเนี่ยนะครับให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ มีการพูดคุยกับหน่วยงานด้านความมั่นคงหรือว่าหน่วยงานปกครองหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่จะบูรณาการในเรื่องของมาตรการในการดูแลความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับผมครับในส่วนมาตรการการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ในส่วนที่ทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
อ่าและก็ในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารับผิดชอบเนี่ยนะครับโดยศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ อืม
ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเรามีการให้บริการนักท่องเที่ยวจำนวนสามจุดก็คือจุดบริการอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะครับจุดบริการร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวณประตูท่าแพและก็จุดบริการข้อมูลณสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งในช่วงเทศกาลเขาดาวปีนี้เนี่ยเราก็ได้จัดเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่
ครับ
นะครับกำลังพลต่างๆเพื่อรองรับการให้บริการในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวซึ่งอาจจะเข้ามาสอบถามข้อมูลหรือต้องการคำแนะนำต่างๆเราก็เตรียมกันพร้อมแล้วนะครับ
อืม ครับ อืม
สำหรับในส่วนของการบูรณาการด้านความปลอดภัยร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ก็จะมีในเรื่องของเรื่องของตำรวจภูธรจังหวัดนะครับซึ่ง
ครับ
ได้มีการกำชับและก็มอบหมายให้มีการวางแผนในพื้นที่ในส่วนรับผิดชอบของแต่ละสถานีตำรวจภูธรย่อยออกไปแล้วนะครับ
อืม ครับ
การออกตรวจเยี่ยมสถานีสถานที่ท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับซึ่งตรงนี้ทางตำรวจท่องเที่ยวก็จะรับเป็นผู้ร่วมตรวจนะครับ
อืม ครับ
และก็บริการร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล
อืม ครับ
อันนี้ทางจังหวัดเองก็ได้มีการทบทวนแผนเผชิญเหตุในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวกรณีท่องเที่ยวด้วยความเดือดร้อนระหว่างการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ในบางพื้นที่ไปบ้างแล้วนะครับซึ่งก็ขอยืนยันว่าในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยเนี่ย
อืม ครับ
ในการดูแลและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเนี่ยทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ให้ความสำคัญแล้วก็มีการซักซ้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไว้แล้วครับในปีนี้ก็คงไม่ต้องกังวลในเรื่องของมาตรการทางความปลอดภัยนะครับ
สบายใจได้ อืม ครับ ทีนี้เนี่ยมีการขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวในเรื่องราวของ การป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไงบ้างไหมครับ ในส่วนของการจัดกิจกรรมต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านครับ
ครับสำหรับในเรื่องของมาตรการหรือการขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวนะครับคงเป็นไปตามนโยบายหลักภาพรวมที่ทางรัฐบาลได้กำหนดนะครับก็คือเรามีการผ่อนคลายมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาด
ครับ ครับ อืม
ของโรคเชื้อไวรัสโคโรนาแล้วนะครับ
ครับ
สถานในภาพรวมก็มีความคึกคืนมากขึ้นนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่อย่างหนาแน่นที่เป็นนักท่องเที่ยวในบทบาทปัจจุบันนี้คงต้องเป็นผู้ดูแลตัวเอง
ครับ
นะครับเป็นหลักในการป้องกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยในสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นมีคนหนาแน่น
อืมครับ ครับ
แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่เบาบางก็คงอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับการล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างอะไรพวกนี้ก็คงจะต้องขอความร่วมมือให้นักท่องเที่ยวได้ดูแลในเรื่องของสุขภาพและการป้องกันเป็นมาตรการส่วนบุคคลไปนะครับ
อื ม อืม อืม ครับ
สำหรับมาตรการในภาพรวมเราก็จะมีในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่รองรับในกรณีหากว่าในพื้นที่หรือนักท่องเที่ยวมีการเจ็บป่วยแล้วพอมีการตรวจพบในเรื่องของการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็คงจะต้องดำเนินการมาตรการในการช่วยเหลือรักษาพยาบาลต่อนะครับ
อืม ครับ
ก็คงคงฝากให้นักท่องเที่ยวได้ดูแลตนเองเป็นหลักนะครับเป็นมาตรการส่วนบุคคล
ครับ
แล้วก็หากมีอาการที่ไม่แน่ใจก็ขอให้เฝ้าสังเกตอาการแล้วก็ตรวจสอบดูว่ามีการติดเชื้อหรือไม่นะครับแล้วก็งดการเดินทางท่องเที่ยวถ้าอยู่ในลักษณะของอาการเสี่ยงต่อการติดเชื้อก็คงจะเป็นมาตรการในเชิงของความร่วมมือและการดูแลตนเองเป็นหลักครับผม
อืม ครับ แล้วในช่วงท้ายครับ อยากจะฝากหรือว่าเชิญชวนพี่น้องประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวในการที่จะเดินทางเข้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงปีใหม่นี้อย่างไรบ้าง หรือว่าอยากจะอวยพรปีใหม่พี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการกันอยู่ คุณผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังรายการกันอยู่ยังไงบ้างไหมครับท่านครับ
ครับสำหรับใน งานเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเชียงใหม่เขาดาว
ครับ
สองพันยี่สิบสาม นะฮะก็ขอเรียนว่าขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านได้มาร่วมเที่ยวนะครับพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มาใช้เวลาในการร่วมกิจกรรมที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าที่เชียงใหม่เราเองเนี่ยมีกิจกรรมหลากหลายให้ท่านเลือกตามสายความชอบของท่านเองนะครับถ้าสายบุญรื่นเริงก็มีได้ครบหมดสายสัมผัสบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวในเชียงใหม่เรามีกิจกรรมรองรับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะครับ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ ครับอืม
แล้วก็รวมถึงสามารถมีการเดินทางเชื่อมโยงไปยังจังหวัดอื่นๆในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอน
อืม ครับอืม
นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับอากาศหนาวที่เชียงใหม่ก็อุณหภูมิเริ่มลดลงตามทุกวัน
ครับ
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ได้ทำนายไว้นะครับ
ครับ
ก็ถือโอกาสนี้ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับในพื้นที่และต่างพื้นที่มาเที่ยวงานเชียงใหม่เขาดาวสองพันยี่สิบสามที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ
ครับ ได้ครับ
ต่อเนื่องจากงานเขาดาวเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่เองเราเป็นเจ้าภาพกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่สิบสองเทียนนกแก้วเกมนะครับซึ่งจะเริ่มเปิด
ครับ
การแข่งขันในวันที่ หกถึงสิบห้า มกรานะครับ ณ สนามกีฬา
อืม
เจ็ดร้อย ปี และในสนามกีฬาอื่นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ก็จะมีนักเรียนนักศึกษามาร่วมกิจกรรมในพื้นที่แข่งขันกีฬา
ครับ
นะครับจำนวนมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ฝากว่านักเที่ยวที่ประสงค์จะมาเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลกล่าวก็สามารถตรวจสอบในเรื่องของห้องพักการเดินทางต่างๆได้นะครับ ซึ่งเชียงใหม่เราพร้อมรองรับแม้จะมีเทศกาลกีฬา แต่ก็สามารถให้นักเที่ยวมาเที่ยวได้ตามปกติครับ
อืม
ไม่ได้มีความอะไรที่จะให้เกิดปัญหาในเรื่องของการจราจรแต่อย่างใดนะครับก็
อืม ครับ
สามารถมาชมมาเชียร์ได้ร่วมกันเช่นเดียวกันนะครับสำหรับนักเที่ยวที่สนใจในเชิงกีฬาครับผม
ครับ ครับก็ถือว่ากิจกรรมหลากหลายนะครับในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ น่าสนใจสามารถแพ็คกระเป๋ารอแล้วก็ไปกันได้เลยนะครับท่านครับ ครับสำหรับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยครับ
ได้ครับ สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ว่าที่ร้อยเอกสันติพงศ์บุริยเลิศนะครับ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ที่ร่วมพูดคุยและก็ให้ข้อมูลดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ครับสวัส ครับ สวัสดีครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับ คุณผู้ฟังครับ ในส่วนของกองทัพนะครับ โดยกองบัญชาการกองทัพไทยและก็เหล่าทัพเนี่ยได้มีการตั้งจุดบริการนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางในช่วงของเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับ หากพี่น้องประชาชนท่านใดที่เดินทางและต้องการความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อนะครับ ยังจุดให้บริการนะครับ ของกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพต่างๆได้นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่าน ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย